สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินครับที่เพจแมนโกศินนะครับแล้วก็ใน community ไลน์แอดนะครับแอดแมนโกศินด้วยครับวันนี้ฟุตบอลไทยครับมีไทยลีกเตะกัน 3 คู่ แล้วก็ AFC Champions League ทีมจากไทยเราลงสนามอีก 1 ทีมนะครับก็คือเชียงรายยูไนเต็ดวันนี้จะพบกับคิจิ FC ครับที่สนามของบุรีรัมย์นะครับที่เขากระโดสเตเดียมก็เดี๋ยววิเคราะห์กันหมดเลยนะครับ 4 คู่นี้เริ่มจาก ACL ก่อนเลยแล้วกันนะครับเชียงรายยูไนเต็ดวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักทีเดียวครับเจอกับคิดฉีของฮ่องกงซึ่งก็มีการเดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมอุ่นเครื่องลงทีมนะครับกับทีมในบ้านเราเป็นเดือนแล้วนะฮะเรื่องของการปรับตัวสภาพอากาศก็น่าจะดีขึ้นมากเลยนะครับแล้วคิดฉีเองเนี่ยฟุตบอลลีกเขาช่วงนี้เขาพักอยู่ด้วยก็ทำให้การมาเมืองไทยเนี่ยก็คือการรักษาสภาพร่างกายมีแมตช์ฟิตนะครับส่วนเชียงรายเองก็เพิ่งจะเล่นในเกมลีกมานะครับเรื่องของความฟิตก็ไม่เป็นปัญหาเลยในตัวจัดทีมเนี่ยก็ทางเชียงรายก็มีดันทีมจากเชียงรายซิตี้เข้ามานะครับมีริวจิของตัวญี่ปุ่นจากเชียงรายเนี่ยเข้ามาเสริมนะครับ ในแดนรุกเนี่ยก็จะมีเกตเตอร์ซันมีฟิลิปเป้อโมริมนะครับเป็นตัวหลักแล้วก็รวมถึงตัวไทยอย่างอัครวินสวัสดีกลางอย่างพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับแล้วก็ศิวกรเตตระกูลเป็นตัวหลักเซนเตอร์ก็มีทางบรินเฮลิเก้เป็น key man นะครับกลางมีตัวญี่ปุ่นนะฮะตัวเอเชียอย่างโคเฮคาโตะด้วยก็ถือว่าเชียงรายมีประสบการณ์ในบอลถ้วยนี้มาพอสมควรแล้วนะครับวิธีการเล่นนะครับแล้วก็รู้ถึงว่าทรงบอลในการเล่นระดับเอเชียเนี่ยเชียงรายไม่เป็นปัญหาอยู่ที่ว่าจังหวะเกมรุกจะเฉียบคมแค่ไหนนะครับซึ่งผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสออกได้3หน้าเลยชนะเสมอแพ้ไปได้หมดคิดฉีเนี่ยมีความเก๋าของตัวผู้เล่นที่อายุเยอะเกิน30หลายคนกองหน้าดาวซัลโวของเขาก็คือเดยานดามยาโนวิชอายุ41ปีแล้วนะครับ แต่ก็เป็นเจ้าของสถิติ คนที่เป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของ ACL แล้วก็มีพวกที่เป็นตัวโอนสัญชาติอีกแทบจะยกทีมนะครับมีฮ่องกงแท้ๆอยู่ไม่เกิน 3-4 คนนะฮะเป็นงานยากทีเดียวครับเรื่องของความฟิตสภาพร่างกายเนี่ยถึงแม้ว่าคิชิจะอายุเยอะแต่ว่าฟิตนะครับแล้วก็เล่นได้ เรียกว่ามีมาตรฐานเลยเกมนี้ผมว่า โอกาสที่จะเสมอกันก็มีสูงนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าเชียงรายซึ่งมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเนี่ยในเกมในการเล่นบอลระดับ ACL น่าจะอาศัยความคุ้นเคยกับเมืองไทยมากกว่านะครับเป็นทีมเชิงเจ้าบ้านเนี่ยแม้จะเล่นที่บุรีรัมย์ก็ตามนะครับผมว่าเชียงรายจะมีโอกาสไปถึง3คะแนนได้มากกว่ามุมเสมอกับเชียงรายชนะจะมีมากที่สุดคิดถีชนะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยสุดนะครับ มาที่เกมไทยลีกครับวันนี้3คู่คู่แรกเชียงใหม่ยูไนเต็ดเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดเชียงใหม่ตกชั้นไปแล้วนะครับเกมนี้ปัญหาคือไม่มีบิโรซิมาซึ่งมีโทษแบนติดตัวอยู่นะครับลงสนามไม่ได้กองหน้าก็ค่อนข้างจะขาดความเฉียบคมไปเยอะเลยส่วนเมืองทองเนี่ยยังลุ้นโควต้า ACL อยู่นะครับแล้วฟอร์มล่าสุดก็ชนะสมุทรปราการแบบถล่มทลายด้วยกองหน้าอย่างเฮนรี่อานิเย่เล่นได้เข้าขากันกับทางซาดอมิซาเยฟวิลเลียมพ็อปนะครับรวมถึงผู้เล่นไทยแกนกลางอย่างวีรเทพป้อมพันธ์ก็กำลัง top form ทีเดียวนะครับเกมรับอย่างลูคัสโฮชาชาชาแสงดาวก็ถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร คู่นี้ผมว่าเมืองทองมีแรงจูงใจที่ดีกว่านะครับบวกกับฟอร์มที่ดีมาอย่างต่อเนื่องในเกมที่แล้วนะครับแม้จะเป็นเกมเยือนผมก็ยังว่าเมืองทองเนี่ยมีแรงจูงใจที่ ไปถึงชัยชนะได้มากกว่าและเกมรับก็ไม่น่าจะต้องเจอปัญหาความเรียกว่ากดดันอะไรมากมายเพราะว่าเชียงใหม่ไม่มีบิลด้วยนะครับผมว่าเมืองทองมีโอกาสบุกไปเก็บ3แต้มได้สูงกว่าเยอะเลย คู่ต่อมาครับไปที่ราชบุรีเจอกับนครราชสีมามาสด้านะครับราชบุรีมิตรผลเนี่ยล่าสุดก็เอาชนะการท่าเรือมา 3-2 นะครับก็น่าจะเรียกว่าทำให้หายใจหายคอคล่องขึ้นนะฮะเพราะว่าโอกาสที่จะตกชั้นเนี่ยถ้าเกิดเกมนี้ชนะก็แทบจะลอยลำเลยนะครับในขณะที่โคราชก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับต้อง3แต้มเพราะว่านำโซนตกชั้นอยู่แค่แต้มเดียวราชบุรีนำโซนตกชั้นอยู่4แต้มนะครับคู่นี้ฟัดกันแบบเตะลืมตายเลยนะครับเพราะว่าที่จะเอาอยู่รอดให้ได้เนี่ยนะครับการจัดทีมครับราชบุรีไม่มีดาเลสุนาโตเก่งแล้วก็ไดสุเกะซาโตะนะครับสองคนนี้ติดโทษแบบขาดแบ็กซ้ายฟิลิปปินส์ไปด้วยก็น่าจะส่งผลเยอะครับกับตัวจบสกอร์ก็อาจจะอาศัยจังหวะ เกมโต้กลับของสตีเฟนลองจิวนะครับเป็นทีเด็ดในขณะที่ฝั่งของโคราชเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับตัวหลักๆอยู่กันครบเลยนะฮะกองหน้าคาเวนคาริการีน่าจะใช้ความฟิตผ่านลงสนามตัวจริงได้อามาดูออตาร่านะครับรวมไปถึงริทาโร่ชิมิสึนะครับกองหลังอย่าง เมื่อกี้ชินทาโร่ชิมิสึนะครับแล้วก็กองหลังอย่างชาลีครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วลงได้นะฮะฟิลิปปินส์อย่างดิแลเดบุยเคอร์เดนิสเวลาเนวาก็พร้อมลงสนามนะครับคู่นี้ผมมองว่าเป็นเกมที่แบบสูสีจริงๆอ่ะและโคราชก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาแต้มให้ได้แต่ว่าถึงแม้ว่าราชบุรีจะขาดแดเลผมมองว่าราชบุรีเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเคี่ยวขึ้นมากนะครับในช่วงที่มีกุนซือคนใหม่ชาวโปรตุเกสเข้ามาคุมทีมเนี่ยดูค่อนข้างจะแพ้ยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจังหวะจากโคลนในการเล่นนะครับกองกลางมีทีมชาติจอร์แดนคุมจังหวะนะครับในแนวรับก็ทาง ลาเฟลจันเซ่นกับปวีณรัตนมีก็แข็งแกร่งผมว่าคู่นี้ถ้าไม่เสมอกันเนี่ยผมมองว่าราชบุรีมีเรียกว่าความเด็ดขาดมากกว่าที่จะไปถึง3แต้มครับผมว่าราชบุรีจะลอยลำจากการชนะในเกมนี้นะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นเกมสำคัญเหมือนกันครับระหว่างสุพรรณบุรี FC กับโปลิศเทโรก็เป็นทีม2ทีมที่อยู่ในโซนหนีตายนะครับเทโรต้องการอีก4แต้มนะครับจาก3นัด ที่เหลืออยู่จาก4นัดที่เหลืออยู่4นัดที่เหลืออยู่เพื่อจะอยู่รอดในขณะที่สุพรรณเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นตามหลังโซนปลอดภัยอยู่1แต้มสุพรรณก็ถือว่ามีทีเด็ดนะครับกองหน้าอย่างเดโดอาเวสวิลเลียมเฮลิเก้นะครับแล้วก็ประสบการณ์ในการหนีตายของกุนซืออย่างอเดบาโยกาเดโบนะครับกองหลังก็มีทั้งตัวเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวไทยนะครับอย่างณัฐพลมาลาพันธ์ประตูอย่างสาวิตขำเปี่ยมก็ช่วงนี้ก็ฟอร์มดีนะครับเจอกับทางเทโรเนี่ยการจัดทัพเห็นว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับกองหน้าน่าจะส่งอาทิตย์บุจินดาลงตัวจริงอีกเกมหนึ่งเล่นร่วมกับทางธีรเทพวิโนไทยเอวาโดปาริสตากลางมิเลลิสอาโบ กองหลังก็มีอิซัคฮอนนี่เฉลิมศักดิ์อักขีนะครับเป็นตัวคีย์หลักประตูก็สินทวีชัยคู่นี้พอฟัดพอเหวี่ยงกันแล้วก็เตะกันแบบสุดชีวิตแน่เพราะว่าเป็นการหนีตายกันโดยตรงเจอกันเองด้วยในโซนท้ายตารางด้วยกันนะครับผมว่าสุพรรณเนี่ยจะมีภาษีดีกว่าด้วยความเป็นเจ้าถิ่นนะครับบวกกับประสบการณ์การหนีตายที่เขี้ยวกว่านะฮะแล้วก็มีจังหวะที่เด็ดขาดในแนวรุกด้วยผมว่าเกมนี้สุพรรณมีโอกาสไปถึง3คะแนนสูงกว่านะครับอันนี้ก็เป็นทัศนะที่มาวิเคราะห์กันนะครับ4คู่นะครับ2รายการเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไทยลีกอีก2คู่นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้ผมแมนโกศินทร์ขอตัวลาไปก่อนครับฝากติดตามที่ LINE แอดด้วยนะครับ @แมนโกศินทร์เข้ามาเป็นการพูดคุยกลุ่มบอลไทยกันนะฮะวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ